แล้วขอโทษที่ใช้เวลานานนะครับผม
ได้เลยครับ เป็นไงเป็นไงแฟนๆโดนแบบว่าน้องๆไปแบบบอกรักแบบคิดถึงกันใกล้ๆเป็นไงใจละลายกันเปล่า
ตรงไหนดี
เอ้ย
ละลายไหม ละลายบ้างหรือเปล่า
อ้าวเดี๋ยวมีลูกอมให้น้องสองคนอ่ะ ขอบคุณมากเลย
โอเคครับก็อยากถามว่าในช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยแบบว่า น้อง JIMMY โอมเนี่ยไปทำอะไรกันมาบ้างครับในช่วงนั้น
โอ้ย ยังไงดี JIMMY ใครคุณ JIMMY จะพูด
คุณเราทำอะไรกันมาบ้างคุณก็บอกเขาไปเลย
เฮ้ยก็ วันวาเลนไทน์เหรอครับเอาจริงๆก็อย่างที่เราลงไปใน X เลยนะครับไม่มีใครติดตาม X ของเรานะครับก็วันวาเลนไทน์นี้ก็เป็นวันเรียกได้ว่าเป็นวาเลนไทน์ปีแรกของเราเนาะ
ของเราใช่
แล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะครับก็
คุณดูอึดอัดมากเลยนะตอนนี้คุณดูแบบมีเรื่องที่ไม่อยากจะบอกใครหลายๆคนอยู่นะ
แบบมีเรื่อง special อยู่หรือเปล่า
ก็แค่ ใช้คำว่าอะไรดีใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็พอ
อ๋อ ใช่เลยโอเคครับผม
ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ครับผม อ่า
แค่นี้ก็ มีความสุขกัน
แค่นี้ฉันก็สุขใจ
ครับ
ครับ
ทำไมคุณมองแบบนั้นจิม
ยังไงครับ
ครับ
เหมือนกันใช่ไหมครับ
อะไรนะอะไรนานๆนะ
อะไรนะ
รักกันนานๆอยู่แล้วครับผม
รักกันนานๆ
อ่ะรอเล่นรอเล่น ที่จริง
โอเคครับใช่ครับ
ใครแกล้งสาววายไม่ได้แกล้ง
ใจเย็นครับใจเย็นครับผมใจเย็น
ตลกมากแกล้งสาววายบอกแล้วนะ
แฟนคลับแบบแซวตลอด โอเคครับงั้นอันนี้ครับถ้าสมมติว่าให้เลือกของขวัญให้แฟนคลับได้หนึ่งชิ้นเนี่ยอยากจะให้อะไรแฟนๆบ้างครับในแบบพื้นที่ในงานนี้ว่าจะเป็นแบบการ์ดดอกไม้ครับหรือว่า การ์ดดอกไม้ไหนหรืออะไรเงี้ยครับ
ในบริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้คือใส่ใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็มีเป็นนี่เป็นช่อดอกไม้ด้วยนะ
อ๋อ
นี่
จริงๆผม สำหรับผมนี่ผมอยาก ทำสายไหมแจกแฟนคลับทุกคนเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เพราะว่า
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 เดี๋ยวจะมีช่วงให้ทำแน่นอนครับ
เดี๋ยวรอเลยนะถ้าเกิดว่าผมทำให้ผมติดใจผมยกเครื่องนี้กลับบ้านนะ
ได้เลยครับเอาไปทำได้เลยครับ
ผมได้ยินสายไหมแล้ว
เดี๋ยว JIMMY จะโอ้
ชอบกินครับ
เดี๋ยว JIMMY จะเป็นหมาโอ้น หมาโอ้น
โอ้
หมาโอ้นอ้วน
เพลงหมาอ้วน
หมาอ้วน
ของโอมนะ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับคู่นี้
ได้ ครับ ได้
เขาแซวกันตลอดเลยเอาล่ะช่วงต่อไปเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยมาทำ DIY XOXO การ Special Card กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเชิญบริเวณด้านนี้ได้เลยครับ
ครับ
ตรงนี้
ตรงนี้เลย
ได้เลย
โอเคครับ
ตรงนี้
เฮ้ยมีการปั่นด้วย
โอ้โหแล้วก็คือหน้าเกมนะ ขนาดนี้เลย
ทำด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้ตรงนี้นะเราเป็นคนเข้ากันจริง
โอเคโอเค หยอกเล่นหยอกเล่น
ๆทำอะไรนะครับพี่
ก็จะเป็นการ์ดแบบเขาเรียกว่าเหมือนช่วงวาเลนไทน์เราก็จะแบบว่ามี